ดาวเสาร์จะใกล้โลกที่สุดในรอบปีนี้คืนวันที่ 21 กันยายน 2568 ห้ามพลาด ใครที่รักการชมท้องฟ้านี่คือโอกาสทองที่ไม่ควรปล่อยผ่านดาวเสาร์จะปรากฏให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนและสว่างจ้ามากที่สุดในปีนี้ด้วยตาเปล่า และยังสามารถชมได้ตั้งแต่ค่ำคืนจนถึงเช้าตรู่เลยทีเดียวแต่ความพิเศษยังไม่หมดเพียงเท่านี้ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ หรือ NARIT แจ้งว่าในวันที่ 21 กันยายนนี้ดาวเสาร์จะโคจรมาถึงตำแหน่งที่ใกล้โลกที่สุดในรอบปีโดยจะอยู่ห่างจากเราเพียงประมาณ 1,279 ล้านกิโลเมตร ซึ่งส่งผลให้ดาวเสาร์สว่างและเด่นชัดมากขึ้นกว่าปกติ และสามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่าอย่างง่ายดาย ในวันดังกล่าวดาวเสาร์จะโคจรมาอยู่ในตำแหน่งตรงข้ามกับดวงอาทิตย์หรือที่เรียกว่า SaturnOpposition หมายความว่าดาวเสาร์โลกและดวงอาทิตย์จะเรียงตัวกันเป็นเส้นตรงโดยที่โลกอยู่ตรงกลางทำให้เรามองเห็นดาวเสาร์ในทิศทางตรงข้ามกับดวงอาทิตย์บนท้องฟ้า หลังจากที่ดวงอาทิตย์ตกดินก็สามารถมองเห็นดาวเสาร์ทางทิศตะวันออกได้เลยและดาวเสาร์จะเปล่งแสงสว่างตลอดทั้งคืนจนถึงรุ่งเช้าจากนั้นดาวเสาร์จะค่อยๆค่อยๆหายไปจากท้องฟ้าในเดือนกุมภาพันธ์ 2569 สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการชมดาวสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติได้เตรียมความพร้อมจัดกิจกรรมสังเกตการดาวเสาร์ใกล้โลกที่สถานที่สำคัญ 5 แห่งทั่วประเทศได้แก่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรจังหวัดเชียงใหม่ หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาจังหวัดนครราชสีมา ขอนแก่น ฉะเชิงเทราและสงขลาโดยกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาในวันนั้น ผู้สนใจสามารถเข้าร่วมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และยังสามารถชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook และ YouTube ของ NARIT อีกด้วยสำหรับใครที่มีความสนใจจะดูดาวเสาร์ผ่านกล้องโทรทัศน์นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลยทีเดียว เพราะตำแหน่งตรงข้ามดวงอาทิตย์ทำให้ดาวเสาร์ได้รับแสงเต็มที่ จึงเห็นรายละเอียดของดาวและวงแหวนได้อย่างชัดเจน รวมถึงยังสามารถมองเห็นดวงจันทร์บริวารของดาวเสาร์ได้ด้วยเช่นไททัน ไทเทน ดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดและมีชั้นบรรยากาศอย่างหนาแน่นอีกทั้งถ้ามีกล้องโทรทัศน์ขนาดกลางตั้งแต่ 8 นิ้วขึ้นไปยังสามารถสังเกตดจันทร์อื่นๆ เช่นรีอา รีอา ทีทิส ทีติส ไดโอนี ไดโอนี และไอแอพิตัส ไดอะเพทัส ที่มีลักษณะและคุณสมบัติแตกต่างกันไป เรื่องที่หลายคนอาจไม่รู้คือวงแหวนของดาวเสาร์จะมีมุมเอียงที่เปลี่ยนแปลงไปตามระยะเวลาเนื่องจากดาวเสาร์โคจรรอบดวงอาทิตย์ครบหนึ่งรอบใช้เวลาประมาณ 29.4 ปีด้วยเหตุนี้เองในบางปีวงแหวนจะเอียงมากทำให้เราเห็นวงแหวนอย่างชัดเจน แต่ในบางปีวงแหวนจะมีมุมเอียงน้อยจนเหมือนกับว่าดาวเสาร์ไร้วงแหวนเลยทีเดียว เช่นเมื่อปลายเดือนมีนาคม 2568 ที่ผ่านมาที่วงแหวนดาวเสาร์มีมุมเอียงน้อยมากจนแทบไม่สามารถมองเห็นวงแหวนได้จากโลกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทุกๆ 15 ปี ซึ่งถือเป็นโอกาสสำคัญสำหรับนักดาราศาสตร์ในการศึกษาการเปลี่ยนแปลงและโครงสร้างของวงแหวนในมุมต่างๆ อย่างไรก็ตามในคืนวันที่ 21 กันยายนแม้ว่าดาวเสาร์จะไม่ได้อยู่ในมุมเอียงของวงแหวนที่น้อยที่สุดเหมือนเมื่อปลายมีนาคมที่ผ่านมาแต่วงแหวนดาวเสาร์ก็ยังคงมีมุมเอียงน้อยอยู่ จึงสามารถมองเห็นดาวเสาร์พร้อมวงแหวนบางๆได้อย่างชัดเจน นี่จึงเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่